ผมว่าถ้าตอนนี้บุรีรัมย์ชนะนี่ได้เจอ comp แบบนี้แน่นอนนะ โอ้เรามาดาคอนแชนโดนทีเดียวอ้าวหายสองตัวครับคุณลิเซียบอกยังไม่ได้เถียงสัก skill เลยโอ้พี่แกก็ยังโหดต่อไปโอ้ มาแล้วไปดักข้างหลังโอ้แล้วอาญาเปิดวงแบบนี้ลงมาเปิดโอกาสให้ดักเลเยอร์ได้ตีป้อมฟรีๆผมแล้วเรียบร้อยผมป้อมตรงกลางแตกลงไปครับโอ้แล้วดูนู Jinna ยืนสวนอภิธรรมนานมากโอ้แล้วเป็น double kill ของทางเกสเซอร์ครับโอ้เหลือแค่สองคนเท่านั้นไม่มี carry ไม่มีปัญหาครับฆ่าคนละชุดกันตีก็พอแล้วเกมแรกตกเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะผม
โอ้เนี่ยแหละครับ comp ที่หลายคนบอกว่าไม่มี carry มาเล่นได้จริงเหรอพวกเขาเอาชนะบาเลนเซียซีเอสปอร์ตไปได้ครับ
All In ใส่ให้สุดไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย